สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ยามเย็นครับหลังเลิกงานนะครับ กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมา test นะครับรอกนะครับจะเป็นรอก Abu Garcia นะครับ promax 4 นะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่แกะกล่องครับ ยังไม่เคยตีนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าจะส่งเหยื่อเบา ว่าจะส่งเหยื่อจะ smooth แค่ไหนนะครับ จะส่งเหยื่อได้ดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นกบยางนะครับ จะเป็นกบยาง S2 นะครับ นี่นะครับนานัทโคราชานะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะลองมาตีดูกันนะครับยามเย็นครับ ก็วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาตกปลานะครับกะว่าจะมา test รอกเฉยๆไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวมา test ดูกัน ว่าจะส่งเหยื่อได้ ดีแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ผมตั้งแล้วนะครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวลองมาดูกัน อันนี้ตีเบาๆนะครับ ก็ ทำระยะได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ หมุนก็ ลื่นนิ่มๆนะครับ นิ่ม แบบอีก feel หนึ่งเลยครับ ก็ไม่เคยใช้มาก่อนครับ ก็ ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่งเหยื่อ แล้วผมจะลองตีเบาๆนี่ คุมฟูได้ดีด้วย ไกลด้วยครับตี เหยื่อน้ำหนักก็ไม่มากนะครับ นี่กบยางก็ทั่วไปนะครับ น้ำหนักไม่มาก นู่นเลยครับ ไม่ได้หวดนะครับ นี่ก็30 เมตร กว่าเมตรได้นะครับ คุมฟูได้ค่อนข้างดีนะครับนี่เดี๋ยว อันนี้ผมจะลองหวดดู นู่นเลยครับ โอ้โห ทำระยะได้ดีครับคุมฟูได้ดี การหมุนก็ smooth ดีครับ ก็อีก feel หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้ราคาแพงๆก็ อาบูตัวนี้ก็ราคาแต่ต้องได้ครับ ก็ 2,000 ปลายๆนะครับ ก็สมราคาครับ แต่วันนี้ก็ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่า กะว่ามา test รอกก็แล้วกัน ถ้าไม่ได้ตัว แต่ถ้าฟลุกก็อาจจะได้ <laughs> เพราะหมายตรงนี้ก็ หมายมหาชนครับก็ ปลาก็จะเคี่ยว โดนมาเยอะครับ เดี๋ยวลองหวดดูว่าจะ นี่ครับ โอ้โห ก็ถือว่าคุมฟูได้ดีครับ ไกลครับ สำหรับนานานักตกปลา ท่านไหนอยากลองก็ หาซื้อได้ครับ ตามร้านค้าทั่วไปก็ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับราคานี้ก็ น่าจะโอเคนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ชอบนะครับ คุมฟูได้ค่อนข้างดี ส่งเหยื่อไกล เดี๋ยวตีตรงนี้ไม่กัดเดี๋ยวเราจะย้ายลงไปตีดูฝั่งนู้นดูนะครับเผื่อจะ ได้ลุ้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปตีฝั่งนู้นดู มันจะมีแหนมีน้ำตรงนั้น